สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์แล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด กันยาถึง สิบเจ็ด ตุลามาดูกันนะคะ ว่าชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ในช่วงเดือนกันยา ขออภัยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรัก จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์เราจะพยากรณ์กันแบบจักรราศีโดยใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนดตำแหน่งต่างๆ มาดามขออนุญาตชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดโดมิโนแทนคุณ โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตำแหน่งแรกตำแหน่งตัวตนได้ เจ็ดแปด เอ้ย ได้เก้าแปดนะคะ ตำแหน่งต่อมา การเงินได้สามศูนย์ ตำแหน่งต่อมา สหัชชะพี่น้องเพื่อนฝูงได้เจ็ดเจ็ดนะคะ ตำแหน่งต่อมา พันธุได้เก้าห้า ตำแหน่งต่อมาปุตตะได้ศูนย์ศูนย์ ตำแหน่งต่อมาอริได้ เอ่อแปดหนึ่งนะคะ <coughs> ตำแหน่งต่อมา ปัตตนิได้หนึ่งห้า ตำแหน่งต่อมามรณะได้เก้าหนึ่ง ตำแหน่งต่อมาสุภะได้สามเก้า กัมมะได้สองเก้า ราภะได้สี่เจ็ด และก็ เอ่อ วินาศนะคะ วินาศได้เจ็ดหก อ่ะ เรามาดูกันที่ตำแหน่งแรกก่อนนะคะ ในตำแหน่งตัวตนได้เก้าแปด เก้าแปด ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์ขออภัยถ้ามีเสียงเด็กรบกวนนะคะ เพราะว่าวันนี้พอดีเป็นวันหยุด อัดคลิปวันหยุดก็จะอย่างนี้หน่อย อึกกระทึกคึกโครมเพราะพี่น้องตีกันนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะ ตำแหน่งตัวตนได้เก้าแปด เก้าแปด เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม หรือบางคนชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์อาจกำลังศึกษาเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสายมู สายพิธีกรรม หรือใครทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านความเชื่อความศรัทธาต่างๆนะคะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าชาวราศีกันย์ไม่ได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ที่มาดามพูด เพราะบางคนก็อาจจะทำอาชีพอื่นก็ได้ แต่ถ้าทำอาชีพที่มาดามพูดถึงก็อาจจะเป็นช่วงของจังหวะของการศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับทางด้านสายมู ทางด้านพิธีกรรม ทางด้าน ความเชื่อถือความศรัทธานะคะมีมีเกณฑ์ของการเรียนรู้เพิ่มเติมแต่ถ้าชาวราศีกัน เอ่อถ้าทำงานอาชีพทั่วไปแล้วในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงที่เรียกว่าต้องขยันนะต้องมีความกระตือรือร้นนะต้องทำอะไรแบบเอาจริงเอาจังนะคะอาจจะเป็นช่วงของการที่ดูเหลาะแหละโลเลเดี๋ยวก็นึกขยันเดี๋ยวก็นึกขี้เกียจเอาแน่เอานอนกับอารมณ์ของตัวเองไม่ได้นักแต่เป็นช่วงของการที่เรียกว่าเจ้าอารมณ์โมโหง่ายฉุนเฉียวง่ายและเป็นช่วงของการที่เรียกว่าอาจจะเป็นช่วงของการติดเพื่อนหรือรักพวกพ้องมากเกินไป <coughs> ก็บางครั้งเนี่ยใครที่ติดเพื่อนใครที่รักพวกพ้องมากเกินไปก็ระวังการที่จะออกหน้ารับแทนลูกน้องเพื่อนฝูงนะคะหรือว่า คนที่เรารักหรือคนสนิทของเราหรือลูกน้องที่สนิทของเราก็จะเอ่อจะ ทำเรื่องเดือดร้อนให้กับตัวเราได้นะคะในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีกันหรือลัคนากันระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาคิดนานๆนะคะคิดนานๆคิดเยอะๆค่อยพูด เอ่อไม่ใช่คิดปุ๊บพูดปั๊บเลยอันเนี้ยบางทีเราไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีก่อนบางครั้งในคำพูดคำจาเนี่ยถ้าพูดมาจากความรู้สึกที่แบบอยากจะพูดโพ่งออกไปเลยบางทีมันก็อาจที่จะไม่เข้าหูคนก็ได้นะคะอาจจะส่งผลทำให้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้ด้วยดูตำแหน่งต่อมาเรื่องการเงินเขาบอกว่าการเงินการเงินจริงๆคุณมีรายได้ที่ดีนะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแต่จะหมดไปกับการอะไรหมดไปกับการกินนะคะการกินการแต่งตัวการกินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ดังนั้นเขาบอกว่ามีเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะนะหรือว่ามีเงินผ่านมือตลอดเวลาแต่ว่าเราเก็บไม่ค่อยอยู่หมดไปกับการกินหมดไปกับการไปเอ่อถ้ายิ่งถ้าเกิดชาวราศีกันเป็นผู้หญิงเขาบอกถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะอาจที่จะหมดไปกับการที่ เขาเรียกว่า เป็นช่วงจังหวะที่ เราไม่ควรไปอยู่ใกล้คนที่ด้อยกว่าเรา มันอดไม่ได้ที่จะต้องควักเร็วจ่ายเร็วมันก็จะเสียเงินตรงนี้ได้นะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เรียกว่ามีผู้หญิงคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณได้ ตำแหน่งต่อมานะคะสหัชชะพี่น้องเพื่อนฝูง พี่น้องต้องน้องคนที่ถัดจากเราลงไปนะเขาบอกว่า ชาวราศีกันหรือลัคนากันใครที่มีพี่น้องนะคะน้องที่คนที่ถัดจากคุณลงไปเขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการที่ว่าน้องจะเจ็บป่วยนะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยแต่มันเป็นการเจ็บป่วยเรื้อรังแบบรักษาไม่หายบางคนก็อาจที่จะ ญาติพี่น้องญาติพี่น้องก็อย่างที่มาดามบอกน้องคนที่ถัดจากเราลงไปเท่านั้น อย่างเช่นว่า เราเป็นพี่คนโตมีน้องคนที่สองแค่นั้นนะหมายถึงแค่คนนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกคนเดียวอันนั้นไม่เกี่ยวนะคะก็ถือว่าไม่ต้องฟังตรงนี้แต่บางคนก็อาจจะหมายถึงเพื่อนสนิทนะคะเพื่อนสนิทหรือน้องคนที่ถัดจากคุณลงไปมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยเป็นโรคเรื้อรังแบบรักษาไม่หายแต่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นแต่เป็นเกณฑ์ของการดีขึ้นที่มันเป็นการดีขึ้นแค่ชั่วคราวนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันหรือลัคนากันใครมีที่มีพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่เจ็บป่วยอาจจะเป็นเจ็บป่วยแบบเป็นภูมิแพ้ ภูมิแพ้โรคผิวหนังแบบรักษาไม่หาย หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะคะ ก็ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยเหมือนจะดีขึ้นนะคะ ส่วนยวดยานพาหนะหรือการเดินทางที่จะเป็นการเดินทางระยะสั้นๆไปติดต่อ ติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องงานต่างๆ เขาบอกว่า ยวดยานพาหนะก็เอ่อถ้าใครใช้รถกลางเก่ากลางใหม่ ดูเครื่อง เช็คทุกอย่างก่อนออกเดินทาง ถึงจะเดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพ ไม่งั้นคุณอาจจะไปมีปัญหาตามทางเกิดขึ้นได้ ส่วนถ้าถามถึงเรื่องว่า แล้วไปติดต่อธุรกิจแล้วแล้วไปคุยงานน่ะจะเป็นยังไง เขาบอกว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อาจจะตกลงกันแล้ว แล้วมีการเปลี่ยนแปลงมีการยกเลิกเกิดขึ้นก็ได้นะนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ต้อง เอ่อ ทำใจไว้สักนิดนึง หรือถ้าเกิดว่าอยากที่จะให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี คุณก็จะต้องมีอะไรใหม่ๆ ไปนำเสนอ หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงการข้อตกลงกันใหม่ ถึงจะสำเร็จนะคะ ตำแหน่งต่อมาพันธุ พันธุหมายถึงพี่น้องนะคะ พ่อแม่ หรือแม้กระทั่งเอ่อ พี่น้องพ่อแม่คนรักลูกหลานนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้เก้าห้า เก้าห้าในที่นี้เขาบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ ที่ดูดีนะคะ อาจที่จะดูไม่หวือหวา อาจจะอยู่กันคนละมุม อยู่กันคนละ ที่คนละแบบคนหนึ่งอยู่มุมนึง คนหนึ่งชอบอย่าง คนนี้คนหนึ่งอีกชอบอีกอย่าง ก็อาจที่จะไม่ค่อยได้สูงสิง ไม่ค่อยได้พูดคุยกันเท่าไหร่ แต่ถามว่ารักกันดีไหม รักกันดี ถ้ามีปัญหาเนี่ย ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกันได้นะคะ ในที่นี้เขาบอกว่า อาคารที่อยู่อาศัยของชาวราศีกันหรือลัคนากันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่นะ โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่อที่คุณเคารพนับถืออย่างเช่นพญานาคนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่มีพญานาค คุณก็นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตาม ให้หมั่นสวดมนต์ สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ถวายผลบุญให้กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพทุกองค์ที่ปกปักรักษาตัวเราแล้วก็ เอ่อ ถึงจะ ให้บุญนั้นน่ะ แบ่งผลบุญ แบ่งผลบุญให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วค่อยอุทิศให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับและเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ตำแหน่งต่อมาปุตตะ ปุตตะโครงการใหม่ๆ เขาถามว่า สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่หรือว่า เอ่อ ทำธุรกิจส่วนตัว มีโครงการใหม่ๆท้าทายความสามารถเข้ามานะ แต่มันจะเป็นโครงการที่ยังไม่แน่ไม่นอน บางทีอาจที่จะถ้าทำแล้วเนี่ย มัน คุณสามารถทำแล้วก็รู้สึกว่าเออเราชอบเอาชนะ เราอยากจะทำให้ได้ คุณก็สามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าเกิดทำแล้วเกิดความท้อซะก่อน โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่เข้ามาแป๊บเดียวแล้วหายไปนะคะ มันยังไม่เกิดความมั่นคงกับในชีวิตคุณ อาจจะเป็นการที่ท้าทายความสามารถคุณเฉยๆ คุณอาจจะไม่ใช่งานถนัดเลย อาจจะไม่ใช่งานที่เคยทำมาก่อนเลยก็ได้ บางคนก็ทำสำเร็จ บางคนก็ทำไม่สำเร็จนะ ต้องบอกก่อนนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าถามถึงเรื่องความรักสำหรับคนโสดเขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเด็กกว่าเข้ามา หรืออาจจะพบรักกับคนที่เด็กกว่า อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการมีเสน่ห์ของเรา แล้วดึงดูดคนเข้ามา แต่ทีนี้การดึงดูดคนเข้ามาของคุณเนี่ย มันอาจจะดึงทั้งเด็กและผู้ใหญ่เข้ามา แต่คุณเลือกที่จะ ถูกใจเด็กมากกว่าผู้ใหญ่อ่ะต้องพูดแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็มาตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆ ในการทำงานสำหรับ ชาวราศีกันหรือลัคนากันนะคะ ได้แปดหนึ่งเอ้ยได้หนึ่งแปดนะคะ ได้หนึ่งแปดในที่นี้เขาบอกว่า ชาว ขออภัยได้แปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งในที่นี้บอกว่าชาวราศีกันหรือลัคนากันเนี่ย คุณมีเจ้ากรรมนายเวร คุณมีอุปสรรคติดขัดในการทำงานในมีการขัดแย้งต่างๆเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวมันเสมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรดังนั้นน่ะ ถามว่าอ่ะเจอเจ้ากรรมนายเวรแล้วเราจะแก้ไขยังไงจริงๆแล้วไม่ใช่ว่ามันจะแก้ไขได้นะมันแค่ทำให้หนักเป็นเบาเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณไหว้บูชาพระราหูนะคะไหว้บูชาพระราหูในคืนวันพุธนะพุธไหนก็ได้ของเดือนกุมภาพันธ์ อ่าของดำแปดอย่างธูปดำแปดดอกเทียนดำแปดเล่มนะคะ เซิร์ชคาถาบูชาพระราหูแล้วก็ท่องไปแปดจบนะคะมันก็อาจจะทำให้แค่เพียงหนักเป็นเบาชีวิตมันมีเรื่องติดขัดเกิดขึ้นมันมีอุปสรรคแน่นอนบางคนก็อาจจะมีเรื่องติดขัดอาจจะมีอุปสรรคเกิดจากการเจ้าอารมณ์ของเราก็ได้จากการที่เรามีอีโก้สูงศักดิ์ศรีเยอะเกินไปก็ได้หรือบางคนก็อาจมาจากเรื่องสุขภาพก็ได้ด้วยเช่นกัน ตำแหน่งต่อมาปัตตนิปัตตนิหมายถึงความรักสำหรับคนมีคู่ความรักสำหรับคนมีคู่ได้ไพ่ใบที่ สิบห้านะคะสิบห้าเอ่อ ความรักสำหรับคนมีคู่ถ้าถามถึงว่า ได้ไพ่ใบที่สิบห้าในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักด้วย ต้องบอกเลยนะคุณอาจจะมีเกณฑ์หึงหวงกันเพราะชาวราศีกันในช่วงของเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ไม่ว่าจะคนโสดหรือคนไม่โสดเนี่ยมันจะดึงดูดให้คนเข้ามาเพราะฉะนั้นความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยถ้าคุณรู้จักยับยั้งชั่งใจ มันก็จะไม่เกิดรักสามเศร้าแต่ถ้าคุณไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ พอพูดพอคุยไปแล้วเนี่ยมันก็อาจที่จะไปพัฒนาความสัมพันธ์ความสัมพันธ์อะไรเนี่ยเพี้ยนอาจจะไปพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีกันหรือลัคนากันต้องระมัดระวังมันมีเกณฑ์หึงหวงกันเกิดขึ้นนั่นหมายถึงอะไรหมายถึงการที่ว่า เขายังรักเรามากอยู่ เขาไม่อยากเห็นเราไปพูดไปคุยกับคนอื่น ไม่อยากเห็นให้เราให้ความสัมพันธ์กับคนอื่น ความสำคัญกับคนอื่นมากเกินไป ถ้าถามถึงว่าคู่ครองของคุณดีไหม จริงๆได้หนึ่งห้าเนี่ยคู่ครองของคุณเป็นคนดีนะ รักจริงนะ แล้วก็อีกอย่างคู่ครองของคุณคนนี้เป็นคู่ครองที่ส่งเสริมให้คุณเนี่ย ไม่ว่าจะด้านหน้าที่การงานการเงินหรือด้านใดๆก็ตาม ทำให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะไม่ควรเปลี่ยนคู่ ไม่ควรที่จะทำอะไร ผิดศีลธรรม หรือผิดศีลข้อสาม มันจะทำให้ชีวิตที่มันกำลังจะดี มันจะจมปักจมดิ่งลงไปเลยนะคะ ตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเรื่องเจ้านายหรือหัวหน้างาน เจ้านายหัวหน้างานรักใคร่เมตตาคุณอยู่นะ แล้วก็มีการส่งเสริมคุณด้วย แต่เพียงเป็นการส่งเสริมแบบไม่ได้เปิดเผย แล้วก็เป็นการส่งเสริมแบบที่เรียกว่าต้องเป็นไปตามขั้นตอนของเขานะคะ อย่างเช่นถ้าคุณขยันมากก็อาจจะผลักดันแบบก้าวกระโดด ถ้าคุณขยันน้อยก็ยังจะต้องอยู่กับที่ไปก่อนนะคะ ตำแหน่งต่อมาอ๋อเดี๋ยวมาดูตำแหน่งตำแหน่งเอ่อปัตตานีก่อนนะ ถ้าตำแหน่งเนี้ยมองถึงเรื่อง ศัตรูเปิดเผยศัตรูเปิดเผยได้หนึ่งห้าในที่นี้เขาบอกว่าศัตรูเปิดเผยเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นนะ เพียงแต่ว่า เขาจะเป็นคนที่ตาต่อตาฟันต่อฟัน ถ้าเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนยิ้มหวานเข้าไว้นะคะ เจอหน้าเขาทั้งๆที่รู้ว่าเขาเกลียดเราแหละ แต่เราก็ต้องยิ้มให้ เดี๋ยวนานวันไปใจอ่อนเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะศัตรูเปิดเอ่ยศัตรูเปิดเผยจะทำอะไรเราหรือไม่ทำอะไรเราเนี่ย ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ว่าจะวางตัวแบบไหน ตำแหน่งต่อมา มรณะ มรณะในที่นี้หมายถึงการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลานะคะ ได้เอ่อ ได้เก้าหนึ่ง ได้เก้าหนึ่งเขาบอกว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตานะ ให้ระวังเรื่องสายตา ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความดันนะคะ ระวังไขมันอุดตันเส้นเลือด เส้นเลือดอาจจะมีการตีบตันเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะสำหรับใครที่เป็นวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงาน ก็ต้องใครที่อยู่หน้าจอคอมมากๆ ใครที่เล่นมือถือมากๆ ตาจะมีปัญหานะ โดยเฉพาะตาข้างขวานะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ ความดัน ความดันสูงนะคะ อาจที่จะต้องเวลาลุกขึ้นแล้วอะลุกขึ้นจากที่นอนให้นั่งก่อน นั่งสักแป๊บหนึ่งแล้วเอาน้ำขึ้นมาจิบ จิบจิบจิบไปสักสี่ห้าหยดนะคะ สี่ห้าอึกไม่ใช่สี่ห้าหยด สี่ห้าอึก แล้วก็นั่งแล้วก็ค่อยลุกขึ้นยืน ยืนสักกระเดี๋ยวเราค่อยก้าวขาเดินออกอาทิตย์เนี้ยจะเป็นปกติละ แต่ถ้าคุณลุกเร็วรีบลุกพรวดแล้วยืนเลยบางทีเซแล้วล้มอาจที่จะทำให้เราพิการได้นะ ตำแหน่งต่อมาสุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีได้ไพ่ไปที่สามสิบ สามสิบนี่ถ้าคนทำงานประจำนะต้องบอกก่อนเลยนะว่ามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิง ส่วนถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวในที่นี้เขาบอกว่า จะมีชื่อเสียงได้ต้องมาย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่คุณทำให้บรรลุเป้าหมายแล้วก็ให้เกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้น จะส่งผลทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสมีชื่อเสียงได้มากเลยทีเดียวนะคะ ส่วนสำหรับคนที่ทำงานประจำอย่างที่เมื่อกี้มาดามบอกว่า เอ่อมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากมีผู้หญิงคอยให้การสนับสนุน แล้วที่สำคัญ มันอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอาจจะต้องเซ็นสัญญา เอ่อยอมรับอะไรกับเขาในบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นข้อผูกมัด ทำให้บางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอึดอัดอยากออกก็ยังออกไม่ได้นะ ตำแหน่งต่อมากรรมะการงาน การงานในที่นี้เขาบอกว่า ได้สองเก้า สองเก้า อืม ถ้าถามถึงว่าการงานเป็นยังไงการงานยังไม่มั่นคงเลยอะนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงของจังหวะที่เราทำอะไรเนี่ย เอื่อยเฉยเฉยแฉะเกินไปหรือเปล่า มันเลยทำให้งานไม่ค่อยมั่นคง หรือโครงการใหม่ๆ อะไรใหม่ๆที่คิดจะทำ ถ้ามันไม่ถนัดจริงๆ ยกเลิกไปเลยจะดีกว่านะคะ ส่วนเอ่อ ในไพ่ใบนี้เขายังเตือนว่าการงานจะเดือดร้อนได้หรือมีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลได้จากคำพูดคำจาของตัวคุณเนี่ยนะ จากการโพสต์ของตัวคุณด้วยนะว่าคุณไปโพสต์ ทำให้คนอื่นเน่ะเวลาที่เขาดูแล้วเขาจะรู้สึก เอ่อ ว่าเราหรือเปล่าเสียบแทงใจจังเลยประมาณนี้ก็จะทำเรื่องเดือดร้อนมาถึงคุณได้นะคะ ทีนี้ มาดูตำแหน่งต่อมา ลาภะโชคลาภได้สี่เจ็ด สี่เจ็ดเขาบอกว่า โชคลาภจากลาภลอยไม่มีนะ โชคลาภส่วนใหญ่จะมาจากแรงงานของตัวเอง ดังนั้น สำหรับใครที่ หวังคาดหวังลาภลอย ถ้าจะว่าไม่มีเลยทีเดียว จนแบบซื้อแล้วมันเป็นศูนย์แน่นอน ซื้อแล้วมันติดลบแน่นอน ก็ไม่เชิงนะคะ มีอยู่เหมือนกัน แต่มันจะเป็นโชคลาภที่มาเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ หรือมาจากบ้านเลขที่นะคะ บางคนก็อาจจะเล่นบ้านเลขที่ บางคนก็อาจที่จะเล่นทะเบียนรถก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจที่จะได้เกี่ยวกับ การเซ็นสัญญาบางบางอย่าง จากสิ่งที่เรารอคอยมานานแล้วก็ได้ ก็ถือว่าเป็นโชคลาภนะคะ ตำแหน่งต่อมา เอ่อ เจ็ดหก เจ็ดหกในที่นี้เขาบอกว่าศัตรูลับๆมีนะ นะคะศัตรูลับๆคอยจ้องคอยทำลายคอยพูดใส่ร้ายป้ายสีให้คุณเนี่ยหนักยิ่งกว่าเดิมทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบคุณทำให้คนรอบๆตัวคุณรู้สึกเกลียดคุณได้ เพราะว่าเขาเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราที่จะสามารถเอ่อพูดให้คุณเสื่อมเสียก็ได้พูดให้คุณดีก็ได้แต่ในที่เนี้ย นอกจากเสื่อมเสียแล้วก็มีแต่เสื่อมเสียอย่างเดียวเท่านั้นที่คุณจะต้องโดนนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกหลุดออกจากตำแหน่งก็ได้นะคะ แต่ถ้าตำแหน่งนี้มามองถึงว่าเอ่อ ตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเรื่องคดีความเขาบอกใครที่ไม่มีคดีความก็ต้องระมัดระวังคำพูดมีเกณฑ์จะดีจะมีคดีความเกิดขึ้นส่วนใครที่มีคดีความอยู่แล้ว ถ้าสามารถไปพูดคุยประนีประนอมยอมความได้ก็จะดีแต่ถ้ายอมความไม่ได้นะคะหรือเขาไม่ยอมหรือเราไม่เอาศักดิ์ศรีเราเยอะ มันก็จะกลายเป็นว่า เออ มันเหมือนเป็นการคิด คิดแล้วยังไม่ได้ลงมือทำเพราะฉะนั้น ในตำแหน่ง เก้าแปดนะคะในราศีกันถึงบอกว่า ชาวละเออขออภัยค่ะตำแหน่งเจ็ดหก เจ็ดหกของชาวราศีกันเนี่ย จะอยู่กันแบบจะอยู่อย่างถ้าอยู่กับศัตรูลับๆนะคะก็ทำร้ายทำร้ายเราได้แค่เพียงให้เราเจ็บๆคันๆทำลายชื่อเสียงเราคุณก็จะรู้สึก อึดอัด ไม่อยากอยู่อยากจะออกนะคะแต่ถ้าตำแหน่งเนี้ยมองถึงเรื่อง คดีความที่ เออไม่มองถึงเรื่อง ความทุกข์ใจนะคะความทุกข์ใจของ ชาวราศีกันถามว่ามีไหมมีนะความทุกข์ใจของคุณเนี่ยคือการที่เรียกว่าคุณมองการไกลมองเกี่ยวกับเรื่องการดูแลว่าอนาคตข้างหน้านะคะ ไม่รู้จะได้อย่างนี้หรือเปล่า เออหรืออาจจะทุกข์ใจเกี่ยวกับว่าอนาคตข้างหน้า เรื่องการเงินเรื่องทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆของเราเนี่ยเราจะสามารถหาขึ้นมา ให้มากกว่านี้ได้ไหมหรือในช่วงนี้ มันคือ ช่วงนี้ที่เราอาจจะแย่หรือเราอาจจะดีบางคนดีบางคนเนี่ยจากคนที่เขาแย่ๆเขาก็มองว่าดีอยู่แล้วแต่คนที่ดีอยู่แล้วจะมีความรู้สึก ทะยานไปให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเขาก็จะมีความทุกข์ใจเหมือนอย่างเราได้ด้วยเช่นกัน แต่ถามว่า แย่จนรู้สึกอยากหนีไหมมันไม่ถึงขั้นนั้นมันเป็นแค่เพียงเรื่องเลือดตกยางออกที่คุณรู้สึกว่า อืมอึดอัด เสียใจ ไม่ได้ดังใจประมาณนี้นะคะหรืออาจที่จะรู้สึกว่า ซึม มองโลกในแง่ลบเป็นซึมเศร้าขี้เหงา นะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกันหรือลัคนากันแล้วค่ะ ใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่มหัศจรรย์โดมิโนทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือใครสนใจอยากจะ เช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวเอาแบบชนิดที่เรียกว่ามาดามจะเปิด ไพ่เอ่อเช็คกับมาดามเป็นการส่วนตัวเนี่ย มาดามอาจที่จะเปิดดูพื้นดวงทั้งหมดตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนธันวา แล้วก็เปิดถามไพ่ให้ว่าตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนธันวาคมเนี่ยไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีกันบ้าง ใครสนใจทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง ว่า ค่าครูเท่าไหร่นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ